โอเค เห็นหน้าจอ teacher ยัง เห็นหน้าจอ teacher ไหมลูก
เห็นแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
หลังจากที่ในสัปดาห์ที่แล้วชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนการฝึกอ่านคำใช่ไหม
ค่ะ
การฝึกอ่านเป็นคำใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว teacher จะมาให้ student ฝึกเขียนคำ อ่านแล้วก็ต้องเขียนให้ได้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่อ่านได้อย่างเดียวนะลูก ต้องเขียนให้เป็นด้วย ทีนี้ เรามาดูคำที่ teacher ยกมาก็จะเอามาจากคำที่ teacher ให้ student ไปอ่านมานั่นแหละ เห็นไหมคะ ใครตอบได้เปิดไมค์ตอบเลยนะลูก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เรามาดูคำแรก คำแรก เห็นไหม เจอยัง คำนี้ต้องเติมอะไรที่มันหายไป สระหรือพยัญชนะตัวไหน
สระอะสองตัวค่ะ
สระอะสองตัว คำนี้ถ้าเติมสระอะออกไปแล้ว จะอ่านออกเสียงว่ายังไงลูก สระอะเขียนแบบไหนนะ สระอะใช่ไหมคะลูกเติมสระอะเข้าไป เติมตัวนี้ใช่ไหมคะ สระอะ ใช่ไหม คำที่ถูก กระ คำนี้อ่านออกเสียงว่ายังไงลูก Student คำนี้ถ้าเขียนแล้ว เขียนออกมาแล้ว หนูจะอ่านว่ายังไงคะ
ปุกค่ะ
กระ
กระปุก
สะกดให้ฟังหน่อย ก
ก อะ
ล
กออุกอปุกกะปุกค่ะ
โอเค ต่อไปมาดูคำที่สอง คำที่สอง พยัญชนะสระที่หายไป จำได้ไหม
กอไก่ค่ะ กอไก่
กอไก่ อ่านว่ายังไง
นกแก้วค่ะ
นกแก้วเนาะ กอไก่ เขียนไม่สวยก็มันเขียนในอันนี้นะคะลูก นกแก้วใช่ไหมกอไก่ ต่อไป คำต่อไปอ่านว่าอะไรคะ
ปากกาค่ะ
ปากกา เติมอะไรตัวอะไร ตัวอะไรที่หายไป
กอไก่ค่ะ
กอไก่ เก่งจังเลยแสดงว่าจำได้เนาะ ต่อไป คำต่อไป อ่านว่ายังไงลูก
ชาวนาค่ะ
โอ้คนอื่นน่ะมี คนอื่นคิด ต่างจากเพื่อนไหม ได้คำว่าชาวนาตัวที่หายไปคือตัวอะไรลูก
วอแหวนค่ะ
วอแหวน วอแหวนใช่ไหมคะ เรามาอ่านคำแรกพร้อม คำแรก
จะไปแล้วอ่ะ
น้องแคทอ่านคำแรกให้ teacher ฟังหน่อยลูก คำแรก
10:30แล้ว
คำแรก
10:30แล้ว 38
กระปุกใช่ไหมคะต่อไป น้องไตตัน น้องไตตันอ่านคำที่สองให้ teacher หน่อยลูก กระปุกอ่านไปแล้ว น้องไตตันอ่านคำที่สองให้ teacher หน่อยลูก โอเคนกแก้วครับ ต่อไป น้องอัตตัน น้องอัตตันคำที่สามลูก
ปากกาครับ
ปากกาโอเคต่อไปน้อง เบตอง น้องเบตองลูก น้องเบตอง อยู่ไหมเอ่ย น้องเกลก็ได้ น้องเกลอ่านคำที่สี่ให้ teacher หน่อยลูก
ชาวนาค่ะ
ชาวนา เก่งมาก ต่อไป ต่อไปเรามาดู หน้าถัดไปเลยนะคะ ดูคำแรก คำนี้ อะไรเอ่ยที่หายไปบอก teacher หน่อย
สิงโตค่ะ
อ่านว่าสิงโต สระหรือพยัญชนะตัวไหนที่หายไป
สระโอค่ะ
สระโอ สระโอ ต่อไปคำที่สอง
ครับ
คำที่สองตัวไหนที่หายไปลูก
ออ่างค่ะ
สระพยัญชนะ
ออ่าง
ออ่างใช่ไหมคะ อ่านว่ายังไงลูก ถ้าใส่ออ่างเข้าไปแล้ว
ออมสินค่ะ
ออมสินนะคะ ต่อไป คำต่อไป โอ้โหตัวนี้หายไปต้องสองตัวเนี่ย ตัวอะไรลูก
ข้าวโพด
ฮะ
ข้าวโพดค่ะ
อ่านว่าข้าวโพดใช่ไหม ตัวอะไรหายไปบ้างลูก
สระอา
สระอา
กับสระโอ
สระอา สระอากับสระอะไรลูก
กับสระโอ
สระโอค่ะ
ที่หายไป สระโอใช่ไหมคะ โอ้สี่สี่สี่เมาเหล้า <laughs> ต่อไป คำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้ายลูก
จระเข้ค่ะ
จระเข้คำนี้อ่านว่าจระเข้
จระเข้ครับ
อะไรหายไปบ้างลูก
รอเรือกับสระเอค่ะ
รอเรือกับสระอีครับ
รอเรือออกเสียงให้ชัดเจนด้วยเนาะ รอเรือหายไป กับสระอะไรนะ ที่บอกเมื่อกี้
สระเอค่ะ
สระเอใช่ไหมคะ
สระเอครับ
หายไป อันนี้อ่านว่าจระเข้ใช่ไหมคะ
จระเข้
เก่งมาก ทีนี้ให้อ่านทีละคำเนาะทีละคำเอาคนแรกน้องไตตันไตตันครับ คำแรก อ่านว่ายังไงลูก teacher ไม่ได้ยิน อะไรนะคะ สิงโตครับ ต่อไปคำที่สองน้องเกลคำที่สองลูก
ออมสินค่ะ
ออมสินต่อไปคำที่สามน้องโฟก น้องโฟกลูกคำที่สาม คำที่สามอ่านว่ายังไงลูก ลองสะกดดู คำที่หนึ่งสิงโตอ่านไปแล้วคำที่สองออมสินต่อไปน้องโฟกคำที่สาม เห็นไหมหนูเห็นสไลด์ teacher ไหม อ่านได้ไหมลูก อ่านได้ไหม สะกดเร็วลองสะกดขอสะกดตาม teacher ขอ ขอ อาวอ อะไรคะ สะกดสิลูก ขอ พูดตาม teacher ลูก ขอไข่ออกเสียงขอ พูดตาม teacher เร็ว ขออ่ะถ้างั้นฟัง teacher นะคะ มันสะกดยังไง ถ้าอ่านไม่ได้ก็ขอ อาวอขาว เติมไม้โท ข้าว โอเคไหม ต่อไป สะกดคำว่าโพดพอ โอ ดอ โพดคำนี้อ่านรวมเป็นข้าวโพด โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ต่อไปน้องอัตตันน้องอัตตันอ่านคำสุดท้ายให้ teacher หน่อยลูก คำสุดท้ายอ่านว่ายังไง
ครับ
คำสุดท้ายอ่านว่ายังไงครับ
จอจาน
อ่านลูก อ่านเป็นคำเลย
จอจาน
อ่านเป็นคำเลยลูก อ่านเป็นคำเลย คำนี้อ่านว่ายังไง
จระเข้
โอเค จระเข้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกเขียนคำ อ่านอย่างเดียวไม่ได้ หนูต้องฝึกเขียนด้วย เข้าใจไหมคะ หนูจะได้จำว่าคำนี้อ่านว่ายังไง และเขียนยังไง มีตัวอะไรบ้าง พยัญชนะตัวไหน สระตัวไหนที่ต้องเขียน อ่านออกเสียงยังไง โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะ ผ่านใช่ไหมคะ
มีคาบบ่ายไหมครับวันนี้
มีค่ะลูก ผ่านใช่ไหมคะ ผ่านนะ ใครมีคำถามไหมในการฝึกเขียนคำ หนูสามารถไปฝึกเขียนเองได้
ไม่มีค่ะ
โอเค ไม่มีนะ แชร์ อ่ะทีนี้เหลืออีก5 นาทีเรามาดูที่ teacher จะ สอนวันนี้ก็คือให้ student อ่านบทที่ 2บทที่2ใน
ฮะ ยัง
หนังสือเรียน
ใกล้เสร็จแล้ว
รอแป๊บนึงนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดีหนูอ่านหรือยัง หนูได้อ่านบ้างหรือยังได้อ่านไหม
อันนี้
อ่าน
เด็กเอ๋ย
หนู
แล้ว
เด็กดี
ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ
ครับ
เด็กเอ๋ยเด็กดี เป็นวรรณกรรมน่าอ่านของบทที่2นะคะ ให้เชื่ออ่านให้ฟังไหม เดี๋ยว teacher จะอ่านให้ฟังเนาะถ้างั้น เด็กเอ๋ยเด็กดี หนูสามารถเปิดหนังสือชี้ตามได้นะคะลูก แล้วก็ฝึกอ่านในใจก็ได้อ่านออกเสียงไปตาม teacher เนาะ ในหนังสือเรียนหนูมีนะหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่20ใช่ไหมคะ หน้าที่20เนาะ เป็นวรรณกรรมน่าอ่านเด็กเอ๋ยเด็กดี
ฮะ
วันหนึ่งหลังจากโรงเรียนเลิกแล้วคุณแม่มารับพอใจกลับบ้าน
เราเก็บของอยู่เลย
ระหว่างทางกลับบ้านพอใจ
ไปกินนมไปแล้วนะ
เล่าเรื่องที่โรงเรียนให้คุณแม่ฟัง ดูดิเขาพูดอะไรให้คุณแม่ฟัง
อ๋อ
คุณแม่คะวันนี้คุณครูชมอารีด้วยค่ะ แม่ก็เลยถามว่าชมว่าอะไรจ๊ะ อารีก็เลยตอบคุณแม่ว่าคุณครูชมอารีว่าเป็นเด็กดี มีความซื่อสัตย์ค่ะเพราะ อารีเก็บของของเพื่อนได้แล้วนำมาคืนค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าการจะเป็นเด็กดีทำได้หลายวิธีนะจ๊ะลูกคุณแม่บอก ทีนี้ คุณแม่ ก็ได้อธิบายให้พอใจฟังว่าเด็กดีก็คือเด็กที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ตั้งใจเรียนไม่เกียจค้านและปฏิบัติตนตามหน้าที่ เหมือนกับเพลงค่านิยม12ประการเคยฟังไหมเพลงค่านิยม12ประการ เคยฟังไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
โอ้ไม่เคยฟัง
ไม่เคยค่ะ
เขาร้องว่ายังไง คำร้องแต่งจากใครก็คือ พันเอกสมศักดิ์เดียสุวรรณนะคะ ส่วนทำนองก็คือร้อยเอกสุรชัยถวิลไพรนะคะลูกมาดูเขา คนละสามข้อก็ได้ อ่ะหลังจากที่ฟัง teacher อ่านจบไปแล้ว ขอตัวแทน
หนูอยากอ่านค่ะ
ขอตัวแทนอ่านให้ teacher ฟัง คนละสามข้อหรือใครอ่ะอยากอ่านสี่ข้อก็ได้ อ่ะให้มากกี้คนแรกเลยมากกี้อ่านให้เพื่อนฟังหน่อย สักสี่ข้อ ให้มากกี้คนเดียวสี่ข้อเลย ข้อที่หนึ่ง เริ่มเลยค่ะลูก
หนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
อ่า
สอง ซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญู พ่อแม่ สุดหัวใจ สี่
สี่อะไรลูก มุ่งใฝ่
มุ่งใฝ่ เล่าเรียน เพียรวิชา
เพียร อ่ะฟัง teacher ใหม่
เพียรวิชา
อ่ะสี่มุ่งใฝ่ เล่าเรียนเพียรวิชา โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ต่อไปข้อที่ห้าน้องเคส น้องเคสอ่านให้ teacher ฟังหน่อยลูก ข้อที่ห้า
ษา วัฒนธรรมประจำชาติ
หก
หกไม่ขาด ศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้
อธิปไตย
อธิปไตย ของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย
โอเค ต่อไป ให้ใครดีนะ น้องเกล ข้อเก้าลูก
เก้า เก้า
ปฏิบัติ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะน้องเกล
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฟัง teacher ต่อเนาะแล้วก็ ฝึกออกเสียงตามด้วย โอเคไหมคะ9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ไซคิดอะไรให้ส่วนรวม โอเคไหมคะ อ่ะอันนี้ก็คือค่านิยม 12 ประการ ที่เกี่ยวข้องกับการอะไรคะ เกี่ยวข้องกับการอะไร เกี่ยวก็กับการใช้ชีวิตของเด็ก เด็กดีต้องปฏิบัติให้ได้ตาม 12 ข้อ ตามค่านิยมใช่ไหมหนึ่งแหละรักชาติสองเป็นยังไงต้องซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ ซื่อสัตย์เสียสละมีความอดทนอ่ะถ้าใครปฏิบัติได้ครบ 12 ประการเนี้ย ก็เก่งและเป็นเด็กดีด้วยโอเคไหมคะ หลังจากที่พอใจฟังคุณแม่เล่าแล้วตั้งใจว่าเธอจะต้องเป็นเด็กดีและปฏิบัติตามหน้าที่เหมือนกับเพลงที่คุณแม่ร้องให้ฟัง เพื่อจะได้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไป อ่ะ ทีนี้การบ้านบางคนนำมาส่งแล้ว อันเนี้ย teacher จะฝากให้ student ไปอ่าน ส่วนคัดลายมือเขาให้คัดแล้วใช่ไหมคะ teacher ให้คัดแล้วใช่ไหม ได้ตรวจเป็นบางเล่ม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำก็ไปคัดลายมือให้สวยงามนะคะ แล้วนำมาส่งเนาะ ในชั่วโมงนี้ teacher จบการเรียนการสอนไปแค่นี้นะคะลูก เดี๋ยวเราจะมาเจอกันช่วงบ่ายโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
คุณครูคะนี่ค่ะ
คะคุณครูคะว่ายังไงคะเคส
ช่วงบ่ายเรียนกี่โมงคะ
เหมือนเดิมลูกเวลาเดิม 14:00 น. โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ คุณครู
มีใครมีคำถามไหมคะลูก ก็คืองานที่ teacher สั่งก็คือให้ไปอ่านอะไร วรรณกรรมน่าอ่านบทที่2เรื่อง อะไรคะ เด็กอะไรเอ่ย
เด็กเอ้ยเด็กดีค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดี
คุณครูตรวจการบ้านหนูเสร็จหรือยังคะ
ตรวจเสร็จแล้วค่ะลูก มารับได้เลย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ งานที่เชอร์สั่งคืออะไรนะ ทวนอีกรอบนึง บอก teacher หน่อย
อ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือวรรณกรรมเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กดีใช่ไหมคะ ในสัปดาห์หน้า teacher ไม่ได้ฝากให้อ่านอย่างเดียวนะ teacher ต้องมีอะไรให้ทำแหละ เดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงหน้าของวิชาภาษาไทยต้องมีอะไรให้หนูทำแน่ๆ ไม่ใช่ให้หนูไปอ่านเฉยๆนะ หนูต้อง รู้จักสังเกตด้วยเวลาอ่าน ไม่รู้เดี๋ยวสัปดาห์หน้า teacher มีอะไรมาถาม ต้องมีแน่นอนแหละ มีเกมมาให้เล่น เกี่ยวกับที่ teacher ฝากไว้โอเคไหมคะ ฝากให้หนูไปทำเนาะ
โอเคค่ะ
ในชั่วโมงนี้พอแค่นี้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเค บ๊ายบาย